แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย b o k Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า 13 ปี แล้วก็ยังมี top license อย่าง ASIC โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย 12 จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ 4 มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วย เราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน Trading View ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง b o k Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ b o k Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
สำหรับ trader ชาวลาวสามารถเทรดกับ Eightcap ได้แล้ววันนี้ เปิดบัญชีง่ายๆเพียงแค่ใช้บัตรประจำตัว
ก็สวัสดี trader ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็สำหรับแผนของเมื่อวานนะครับที่ผมให้ไว้ ก็จะเป็นโซนช่วงนี้นะครับจะเป็น 87 ถึง 96 นะฮะแล้วก็จะเป็นช่วง 3275 ถึง 3265 นะครับโซนด้านล่างนี้เลยนะครับ ในช่วงตอนเช้านะครับกราฟราคานะชุดนี้ลงมาไม่ถึงนะฮะลงมาไม่ถึงช่วง 3296 ผมก็เลยให้ setup buy ชุดนี้ไปนะครับ1 setup ใน Telegram นะครับกราฟลงมา test นะแล้วก็ดีดขึ้นไป ที่ผมวาง setup ไว้นะครับ เป้าหมายอยู่ที่700กว่าจุดนะครับแต่ว่ากราฟเนี่ยขึ้นเกินขึ้นไปเนาะแต่ผมถือแค่ประมาณ700 800ประมาณนั้นนะฮะ แล้วหลังจากนั้นกราฟก็ลงมาที่โซนนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราสังเกตที่โซนดีๆนะฮะจะเห็นว่าตรงนี้เขาไม่ได้มี confirm กราฟไหลลงยาวเลยนะครับ เบรกได้นะครับเบรกโซนได้ก็ตามแผนเลยนะถ้าเบรกได้ก็ sell ตามแผนนี้นะครับกราฟก็ retest นะเห็นไหม มีการ retest แล้วก็ทุบลง ชุดนี้ถ้าใครได้จังหวะ retest นะครับก็น่าจะได้มาพอสมควรนะฮะตรงนี้นะเพราะว่าร่วงมาพันกว่าจุดเหมือนกันนะฮะ หลังจากนั้นนะฮะกราฟก็มาใช้โซน3275นะครับตรงนี้กราฟก็ดีดขึ้นไปอีกนะฮะ ก็ถือว่าโซนที่ให้ไว้นะครับใช้ได้ทุกโซนเลยนะครับ ตรงนี้รับไม่ได้นะครับก็ใช้ retest ได้นะ แล้วก็ในช่วงบ่ายนะครับในช่วงบ่ายเนี่ยผมให้ setup ไป2 setup นะครับแต่ว่าจะเป็น setup ที่ SL นะครับก็คือชุดนี้นะครับ1 setup กราฟดีดไปเล็กน้อยนะครับแล้วก็ทุบลงมาต่อนะฮะ ตรงนี้ก็ stop loss ไปแล้วก็มี ช่วงนี้นะครับผมมองว่ากราฟราคาเนี่ยเขาเก็บ ตรงนี้ไปเรียบร้อยนะฮะก็คาดหวังว่าเขาจะกลับตัวขึ้นนะครับแต่ว่าเขาลงมา stop loss ก่อนนะฮะตรงนี้ ดูกราฟเขาเหมือนแกล้งผมนะฮะ ตรงนี้ดีดขึ้นไปแล้วนะฮะ กลับลงมา stop loss นะฮะ แล้วก็ขึ้นยาวเลยนะ จนถึงตอนนี้นะฮะ ก็ เหตุการณ์แบบนี้นะครับ หลายคนน่าจะเคยเจอนะครับ SL ปุ๊บ แล้วก็ขึ้นต่อนะครับ คิดถูกทุกอย่างนะครับ แต่ว่า ผมควรวาง stop loss ไว้ ใต้ low นะฮะ ใต้ low นี้นะฮะ ก็คือจุดตรงนี้จุดปลอดภัยกว่านะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร เป็นเรื่องปกตินะครับ ที่เราจะมีไม้ที่แพ้แล้วก็ชนะเนาะ ถ้าชนะทุกไม้คงเป็นไปไม่ได้นะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้กราฟล่าสุดเนี่ยเข้ามาในโซนที่ผมรออยู่แล้วนะครับ ก็คือ3341 ถึง 3354 นะฮะ ชุดนี้ผมลงคลิปไปนะครับ อาจจะไม่ทันนะฮะ ก็เดี๋ยวผมเคลียร์ทุกอย่างไปก่อนนะฮะ มองภาพใหญ่กันเลยนะฮะ ตอนนี้นะฮะกราฟยก low นะครับ ใน 1 ชั่วโมงนะฮะกราฟยก low ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมฮะยก low แล้วก็ ชุดนี้ก็จะเป็นการ break high ของเขาเองนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีก1 low ยก low ขึ้นไปแล้วก็ล่าสุด กราฟติด supply นะฮะ supply นี้ส่งราคาให้ break low นี้นะฮะ แน่นอนว่ามีโอกาสนะครับ มีโอกาสที่เขาเนี่ย จะมีการพักตัวลงมานะครับ จะมีการพักตัวลงมาระยะหนึ่งนะครับ ระยะหนึ่ง ผมอาจจะไม่ได้มองว่าเขา พักลงไป ลึกมากนะครับ แต่ผมมองว่า เขาอาจจะมีการมา test นะฮะ แถวๆนี้นะครับ ช่วงประมาณ ระยะ 23 ถึง 28 นะครับ ผมมองว่ากราฟมีโอกาสลงมา test โซนนี้นะครับ ระยะทางนะครับจาก supply นะครับ ด้านบน ประมาณ 1,400 จุดนะครับ ก็ ไม่ได้เป็นเรื่องยากนะครับ ที่เขาจะลงมานะฮะ โอเค งั้นเรามาดูโซนย่อยกันนะครับ ตรงนี้มีอะไรให้เห็นบ้าง ตรงนี้ ถ้าเรามอง time frame 5 นาทีนะครับ เราจะเห็นว่ามี demand อยู่นะครับ ตรงนี้ ที่ส่งราคาขึ้นไปนะ ชุดนี้ให้ break high นี้ได้ ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมอาจจะคุมแบบนี้ ตรงนี้ก็มองเป็นสภาพคล่องนะครับ เป็น Trend Line Liquidity นะครับ กราฟ ก็มีแนวโน้มนะครับ อาจจะลงมากวาด liquidity นะฮะ แล้วก็ test ในส่วนของโซน demand นี้นะครับ แล้วก็กลับขึ้นไปได้นะฮะ เพราะฉะนั้นจุดแรกนะครับ ผมก็จะโฟกัสที่ตรงนี้ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ พักตัวนะครับ รอ confirm buy นะฮะ โซนนี้ก็น่าสนใจอีกหนึ่งโซนนะครับ แต่ว่า โซนเนี้ยก็คือค่อนข้างอันตราย อันตรายยังไง เพราะว่าโซนเนี้ยใต้โซนเนี่ยเขามี liquidity อยู่ นะฮะ เพราะฉะนั้น ถ้ากราฟลงมาใช้ เขาอาจจะรับไม่อยู่ได้นะฮะ อาจจะถูกเบรกนะครับ อันนี้ต้องระวังนะฮะ โซนนี้ แต่ถามว่ารอดู confirm ชุดนี้ได้ไหม ก็ได้นะครับ ได้นะ การที่เขามี liquidity ใต้โซนเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะลงเสมอไปนะครับ ให้เราโฟกัสไว้ว่าเรา รอโซนไหนบ้างนะครับ แค่นั้น ถ้ามี confirm เราก็เทรดนะ ถ้าเราแพ้ โอเค กวาด liquidity ลงไป เราก็รอจุดนี้ต่อ แค่นั้นเองนะครับ พยายามอย่าไปกลัวแล้วก็อย่าคิดไปเองนะครับ ว่าโซนนี้จะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้ แต่ว่ากราฟมันยังไม่เกิดไง เราก็ไม่มีทางรู้ได้ แล้วแค่มีการคาดการณ์ไว้เฉยนะฮะ ให้เรารู้ไว้นะฮะว่ากราฟทำอะไรอยู่นะฮะ ถ้าเขาเบรกได้ โอเค แสดงว่าเขากวาด liquidity เพื่อไปใช้โซนด้านล่างแบบนี้ฮะ คิดเป็นแบบแผนนะฮะ โอเค ผมมีโซน รับดักนะครับ โซนนี้ก็ ถ้าเป็นผมเนี่ย ผมจะใช้ความเสี่ยงต่ำนะฮะด้วยเหตุผลว่า เขามี liquidity นะฮะ เขามีสภาพคล่องอยู่ใต้โซนนะครับ ผมใช้ความเสี่ยงต่ำนะฮะ อันนี้ใช้ความเสี่ยงปกติ นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ในส่วนของเป้าขึ้นต่อไปนะครับเป้าขึ้นต่อไป เป้าขึ้นต่อไปผมก็จะ เล็งไปที่แนวนี้ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ โซนนี้เอาออกแล้วกัน เพราะเขาใช้แล้วนะฮะ โซนนี้ 3363.42 ถึง 3370.67 นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโซนที่ น่าสนใจนะครับ ถ้ากราฟขึ้นต่อนะ ถ้ากราฟลงมาใช้2โซนนี้โซนใดโซนหนึ่งเนี่ยพาดีดขึ้นไปเนี่ย เราหาจังหวะในการย่อแล้วก็ follow ต่อขึ้นไปหาโซนด้านบนได้นะฮะ หรือถ้าเกิดว่ากราฟกลับขึ้นมานะฮะเราสามารถดู confirm ในนี้ได้เช่นกันนะครับ ถ้าเราไม่ได้ buy นะ ถ้าเราพลาดโอกาสในการ buy ขึ้นไป ก็ไปดัก sell ที่โซนนี้ได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเค เบื้องต้น ดูไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ในส่วนของโซนด้านล่างก็ผม ประมาณนี้นะครับ 3286 แล้วก็ 3302 นะฮะ อันนี้เป็นโซนนะ โอเค วันนี้ผมอาจจะไม่ว่างอัปเดตใน Telegram นะฮะ ก็อาจจะส่งแผน ทิ้งไว้ให้นะครับ ในส่วนของ เวลากราฟลงมานะครับ ก็ ยังไงก็ดูแสงกับตัวกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตามโซนที่ให้ไว้นะฮะ ตั้งแจ้งเตือนไว้ก็ได้นะครับ ผมอาจจะมาอัปเดตหลังจากที่กราฟเขาใช้โซนไปแล้วนะครับ อาจจะไม่ได้ว่างอัปเดตให้หรือวาง setup แล้วส่งเข้าไป แบบทุกๆวันนะครับ เพราะว่าผมติดภารกิจนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนเทรดในวันนี้เนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ